นิทานปัญญายุทธ์ ตอน ผาหยั่งใจ กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายคนหนึ่ง เขามีอาชีพเป็นเสมียน ซึ่งเป็นหน้าที่การงานที่มั่นคง พออยู่พอกิน เลี้ยงชีพได้อย่างไม่ขัดสน เขารู้สึกว่านี่คือชีวิตที่ปลอดภัยสำหรับเขา แต่อีกใจหนึ่ง เขาก็รู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่นี้ก็แสนน่าเบื่อ ขาดความตื่นเต้น และเขาอยากที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้
ข้าอยากจะลาออกไปทำการค้า ไปลองทำธุรกิจเป็นของตนเองดูบ้าง ข้ามีโครงการที่ฝันอยากจะทำมานานแล้ว คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เจ้าอย่าฝันเฟื่องไปมากนักเลย ชีวิตที่เป็นอยู่นี้ของเจ้าก็ดีอยู่แล้ว ใครๆเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ ตื่นเช้ามาทำงาน เลิกงานก็พัก วันหยุดก็หยุด สิ้นเดือนก็รับเงิน จะไปดิ้นรนให้เหนื่อยสมองและเสี่ยงไปอีกทำไม ทำเหมือนคนอื่นๆเขาทำน่ะดีแล้ว ใช่ๆไปทำการค้าน่ะมีแต่ความเสี่ยง ถ้าหากขาดทุนขึ้นมา สิ่งที่อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาหลายปี จะมลายหายไปหมดนะ ถ้าทำการค้ามันง่าย ใครๆเขาก็คงได้เป็นเถ้าแก่กันหมดแล้วนะสิ
เพื่อนๆและคนใกล้ชิดมักจะคอยห้ามปรามเขาอยู่เสมอ ซึ่งก็ทำให้เขาต้องล้มเลิกความตั้งใจมาโดยตลอด แต่สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาถามใจของตนเองอีกทุกครั้งว่าจะใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและปลอดภัย หรือจะตามหาความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่มีความเสี่ยงที่อาจจะต้องพบกับความล้มเหลว จนวันหนึ่ง เขาก็รู้สึกว่าคงจะทนใช้ชีวิตไปวันๆอยู่อย่างนี้อีกต่อไปไม่ไหวแล้ว
อยู่อย่างนี้มันปลอดภัยก็จริง แต่ก็ได้อยู่แค่นี้ ไม่ไปหน้ามาหลัง ทำอยู่อย่างนี้คงต้องเป็นลูกจ้างเขาไปจนตาย ข้าว่าวันนี้ข้าคงต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วล่ะ ว่าจะต้องลาออกเพื่อออกไปทำตามที่ฝันไว้ เจ้าแน่ใจจริงๆแล้วอย่างนั้นหรือ ถ้าหากขาดทุนขึ้นมาจะเอาอะไรกิน ความฝันมันกินไม่ได้นะ ใช่ๆ คิดให้ดีก่อนนะเพื่อน ลาออกจากงานตอนอายุขนาดนี้ หากไปหาสมัครงานใหม่ จะมีที่ไหนเขารับ
เย็นวันนั้นชายหนุ่มก็กลับมาบ้านด้วยอาการคิดไม่ตก และคิดว่าคราวนี้จะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเสียที
หากปล่อยให้คาราคาซังอยู่อย่างนี้คงไม่ดีแน่ คราวนี้ข้าจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วว่าจะมุ่งหน้าไปยังทิศทางใด หากคิดตกแล้วก็จะไม่หวนกลับมาคิดใหม่ให้เปลืองสมองอีก ครั้งนี้ข้าคงต้องหาปรึกษากับผู้รู้อย่างจริงๆจังๆเสียที บางทีท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงแห่งเขาปัญญายุทธอาจพอที่จะช่วยชี้แนะหนทางสว่างให้กับเราได้
เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปยังเขาปัญญายุทธเพื่อไปขอคำชี้แนะจากนักพรตเฉินกุ้ยเซียง แต่เมื่อไปถึงเขาปัญญายุทธกลับไม่พบเฉินกุ้ยเซียงอย่างที่เคยเป็นมา พลันเขาก็ได้ยินเสียงแว่วมาจากเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังร้องเพลงและกวาดเศษใบไม้อยู่ ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้นความทุกข์ หยุดล้ำเค็น ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็นความจริง เขาจึงได้เดินเข้าไปไถ่ถามว่า
เด็กน้อย วันนี้ท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงไม่อยู่หรอกหรือ
อ๋อ วันนี้ท่านอาจารย์ไปเก็บสมุนไพรที่ผาหยั่งใจนู่น
ผาหยั่งใจ ข้าไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย อยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรือ
โอ้ย ทางไปมันสุดซับซ้อน เอาอย่างนี้ ข้าจะพาท่านไปเองก็แล้วกัน และแล้วเด็กชายก็ได้เดินนำทางชายหนุ่มเพื่อไปพบเฉินกุ้ยเซียงที่ผาหยั่งใจ เมื่อไปถึง
คารวะท่านนักพรต
มาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
ข้าน้อยมีเรื่องที่คิดไม่ตกว่าจะเลือกทางเดินชีวิตในเส้นทางไหนดี
ชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังแล้วก็ยิ้มอย่างใจเย็นแล้วเอ่ยว่า คำถามที่ท่านสงสัยนั้นเป็นคำถามที่เคยมีหลายคนเคยถามมาแล้ว ครั้งแล้วครั้งเล่า และก็ได้มาหาคำตอบในที่แห่งนี้ ที่นี่คือผาหยั่งใจ ผาที่หยั่งรู้จิตใจคน ท่านลองปีนขึ้นไปยืนที่ปากหน้าผา แล้วตะโกนถามผาหยั่งใจดูเองเถิด แล้วท่านจะได้พบคำตอบที่ท่านต้องการ เมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้น เขาก็ได้ขอตัวลาและรีบเดินทางขึ้นไปยังยอดผาหยั่งใจทันที
ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะ
เฉินกุ้ยเซียงได้เอ่ยตามหลังอย่างมีปริศนาว่า ถามใครก็มิสู้ ถามใจตน ผาหยั่งใจเป็นหน้าผาที่สูงชันและเป็นอันตราย จึงไม่ค่อยมีผู้ใดปีนขึ้นไปบ่อยนัก แต่ชายหนุ่มก็พยายามปีนขึ้นไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อเขาได้ปีนขึ้นไปจนถึงยอดผาแล้ว เขาก็รีบมุ่งหน้าไปยังปากหน้าผาทันที แต่ก่อนที่จะไปถึงปากหน้าผา เขาก็สังเกตเห็นแผ่นป้ายศิลาแผ่นหนึ่ง ซึ่งมีข้อความเขียนเตือนไว้ว่า สุดเขตปลอดภัย ซึ่งมีความหมายว่า หากเดินผ่านเขตนี้ไป ย่อมมีอันตราย เพราะมันเข้าใกล้ปากหน้าผาแล้วนั่นเอง
เอาอย่างไรดี วันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเด็ดขาด ต้องรู้คำตอบให้จงได้
ชายหนุ่มครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง ก็ตัดสินใจเดินมุ่งหน้าต่อไปยังปากหน้าผาทันที เมื่อไปถึงปากหน้าผา เขาได้มองเห็นทิวทัศน์อันงดงามเบื้องหน้า และได้สัมผัสถึงอากาศที่เย็นปลอดโปร่ง เขาสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอด แล้วตะโกนถามในสิ่งที่เขาสงสัยออกไปทันที
ท่านผาหยั่งใจโปรดตอบคำถามของข้าน้อยด้วยเถิดเถิด
ท่านผายังใจโปรดตอบคำถามของข้าน้อยด้วย ด้วยเถิด
แต่แล้วกลับไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาเลย มีเพียงเสียงสะท้อนของเขาเองเท่านั้น เขาจึงลองตะโกนออกไปอีกหลายครั้ง แต่ก็ได้ผลลัพธ์เช่นเดิม
แม้แต่ผาหยั่งใจก็ยังไม่ยอมตอบคำถามให้แก่เราหรือนี่
เมื่อความพยายามไม่เป็นผล เขาจึงถอดใจและหันหลังกลับไปด้วยความหมดหวัง แต่ขณะที่เขากำลังเดินก้าวผ่านแผ่นป้ายศิลาไปนั้น ด้วยจิตใจที่สิ้นหวังและความไม่ระวัง เขาก็เกิดสะดุดเข้ากับหินก้อนหนึ่งจนล้มลง ซึ่งทำให้เขาเกิดฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ ดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา ชายหนุ่มลุกขึ้นมาแล้วรีบหันหลังกลับ เขาเดินกลับไปยังปากหน้าผาอีกครั้ง และมองออกไปยังทิวทัศน์เบื้องหน้า พร้อมกับรำพึงรำพันออกมาว่า
ทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตา จุดนี้ของหน้าผาเป็นจุดที่อันตรายที่สุด แต่กลับมีทิวทัศน์ที่งดงามอย่างที่สุด รู้สึกว่าเราจะได้ยินเสียงตอบกลับจากผาหยั่งใจแล้วแหละ
เขาจึงตะโกนออกไปอีกครั้งอย่างสุดเสียงว่า
ข้าน้อยเข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้แล้ว
และแล้วชายหนุ่มก็เดินทางกลับบ้านไปด้วยจิตอันเบิกบาน วันต่อมาเขาก็ได้เดินทางไปยังเขาปัญญายุทธอีกครั้ง เพื่อบอกเล่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากผาหยั่งใจให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
คารวะท่านนักพรต ผาหยั่งใจได้สอนให้ข้าน้อยเข้าใจทุกอย่างแล้ว
ผาหยั่งใจได้สอนสิ่งใดแก่ท่านอย่างนั้นหรือ
ข้าน้อยได้เรียนรู้แล้วว่าชีวิตคนเรานั้นย่อมหลีกหนีความเสี่ยงได้ไม่พ้น ถึงแม้จะอยู่ในเขตอันปลอดภัย ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยง และหากมัวแต่กลัวไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเข้าใกล้ปากหน้าผา ก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นทิวทัศน์อันงดงาม ดังนั้นเสี่ยงเพื่อให้ได้สัมผัสสิ่งที่ยิ่งใหญ่ย่อมดีกว่าปลอดภัยแบบอยู่ไปวันๆ ข้าน้อยจึงตัดสินใจได้แล้วว่าจะมุ่งหน้าตามหาสิ่งที่ฝันไว้ให้สำเร็จให้จงได้
เมื่อท่านคิดได้ดังนั้นก็ดีแล้ว ชายหนุ่มได้เอ่ยถามเฉินกุ้ยเซียงขึ้นมาว่า
ท่านนักพรต ข้าน้อยยังมีข้อสงสัยอีกอยู่เรื่องหนึ่งว่า ถ้าหากเราต้องอยู่กับความเสี่ยงเช่นนี้ จะมิต่างอะไรกับการเล่นการพนันหรอกหรือ
เฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ยิ้มอย่างใจเย็นแล้วเอ่ยว่า ท่านต้องรู้จักเข้าใกล้ปากหน้าผาให้มากพอที่จะเห็นทิวทัศน์อันงดงาม แต่ต้องไม่มากเกินจนพลัดตกลงไป ความเสี่ยงนั้นจะไม่ใช่การพนัน เมื่อท่านรู้จักบริหารความเสี่ยงให้เป็น ใส่ไข่ไว้หลายตะกร้า แม้จะพลาดทำแตกไป ก็ยังเหลืออีกตะกร้า แทนที่ท่านจะด่วนลาออกจากงานเดิม ไปทำตามโครงการที่วาดฝันนั้นทันที ท่านอาจจะค่อยๆทำควบคู่กับงานเดิมไปก่อน จนเมื่องานใหม่ประสบความสำเร็จ มีผลตอบแทน มีความมั่นคงเพียงพอแล้ว จึงค่อยผันตัวจากงานเก่าไปก็ย่อมได้ เมื่อชายหนุ่มได้ฟังก็ได้เข้าใจในที่สุด
รู้จักบริหารความเสี่ยง หากทำตามความฝันแล้วผิดพลาด ก็ยังมีงานเดิมเลี้ยงชีพได้ ช่างเป็นหลักการที่ล้ำลึกยิ่งนัก ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะ ปัญญายุทธของท่าน สูงส่ง สมคำร่ำลือ โปรดรับการคารวะจากข้าน้อยด้วยเถิด
ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ ชีวิตคนเรานั้นอยู่บนความไม่แน่นอน จึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเสี่ยงไปได้พ้น ดังนั้นแทนที่จะเอาแต่กลัวหรือเป็นกังวลจนไม่กล้าทำอะไรเลย ให้รู้จักบริหารความเสี่ยง หาทางกระจายความเสี่ยงให้เป็นจะดีเสียกว่า เพราะหากเกิดความเสียหายขึ้นมา ก็จะได้ไม่ส่งผลกระทบที่ร้ายแรง อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์